สวัสดีครับผมปังนะครับครูฝึกที่ปรึกษาการขายนะครับบริษัทโตโยต้าภูมิใจคุณวาสีนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปชมรถยนต์ที่มีประวัติยาวนานควบคู่กับโตโยต้านั่นก็คือรถยนต์ Toyota Corolla ALTIS ปี 2023 มีอะไรปรับเปลี่ยนมั่งไปชมกันครับ และนี่ก็คือรถยนต์ Toyota Corolla ALTIS นะครับคันนี้เป็นเกรดรุ่นตัวท็อปของ ALTIS เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ 1.8 HEV GR Sport นะครับมีการปรับใหม่ในเรื่องของตัวเกรดรุ่นเหลือเพียง 4 เกรดรุ่นนะครับในปี 2023 นี้นั่นก็คือ 1.6G ยังมีอยู่นะครับ 1.8 Sport นะครับแล้วก็ 1.8 HEV Premium สุดท้ายตัวท็อปสุดเลยคือคันนี้นะครับ 1.8 HEV GR Sport นะครับคันนี้พิเศษตรงไหน 1. มีการปรับในเรื่องของตัว ไฟด้านหน้านะครับเอาแถบสีฟ้าออกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เน้นเรื่องของความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับด้านไฟหน้านะครับก็ยังมาพร้อมกับไฟ Bi-Beam LED Projector นะครับแบบเต็มระบบเลยพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับส่องสว่างเวลากลางวันนะครับเพิ่มความหรูหรานะครับใครขับมาจากด้านหน้าเนี่ยรู้เลยรถ Altis โอ้โหตาไฟสวยมากนะครับการตกแต่งในส่วนของตัวกันชนด้านหน้า GR Sport มีความพิเศษตรงการตกแต่งที่เน้นเรื่องของความดูสวยงาม ดูสปอร์ต ให้รถมีความกว้างขึ้นกว่ารุ่นมาตรฐานปกติ พร้อมชุดตกแต่งที่อยู่ทางด้านหน้าที่เป็นสีดำ Piano Black นะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถอีกด้วยนะครับด้านล่างยังมาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับเสริมแล้วก็ช่วยในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยขณะมีหมอกลงจัดหรือว่าฝนตกนะครับตัวนี้ช่วยได้ดีมากนะครับ เครื่องยนต์ของ GR Sport นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 122 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 142 นิวตันเมตรนะครับซึ่งพละกำลังเหลือๆเฟือเลยในเรื่องของการขับขี่ที่สำคัญเลยประหยัดน้ำมันมากถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับขับใช้ในเมืองขับใช้ต่างจังหวัดนะครับถือว่าทำได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษต่างๆของ Altis อีกด้านข้างเลย มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับต้องบอกว่ารถ GR Sport คันนี้นะครับมีการตกแต่งในเรื่องของตัวลายแม็กใหม่พิเศษนะครับมีการปัดเงาเป็นแบบ Two Tone นะครับเอกลักษณ์เฉพาะ GR โดยเฉพาะเลยนะครับมาพร้อมกับยางมิชลิน Primacy 4 มาเลยนะครับขนาดยาง 2545 R17 นะครับ นุ่มเงียบประหยัดปลอดภัยและสปอร์ตด้วยนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับเราจะเห็นโลโก้ของรถยนต์ไฮบริดนะครับ ซึ่งใครขับไฮบริดนะครับในยุคนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ และเป็นรถที่รักโลกด้วยก็ว่าได้นะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับยังเป็นอิสระ MacPherson Strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ รวมถึงด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปชมช่วงหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ เน้นในเรื่องของความนุ่ม การเกาะถนน การยึดถนนนะครับ ในเรื่องของตัว feeling ของการขับขี่นะครับ ดีมากแล้วก็เงียบมากในห้องโดยสารนะครับ เอกลักษณ์เด่นๆของ Corolla Altis อีกตัวหนึ่งก็คือโครงสร้างนิรภัยแบบ TNGA นะครับ ช่วยเน้นในเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกการชนต่างๆนะครับ ที่สำคัญเลย มีการใช้ในเรื่องของตัวจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับ การขับสนุกนะครับ เสา A ในมุมในเรื่องของตัวการจัดวางต่างๆทำให้ทัศนวิสัยต่างๆ ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ กระจกบังลมหน้านะครับเป็นแบบ Acoustic Glass นะครับ ซึ่งเน้นในเรื่องของทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับขณะเราใช้งานขณะเราขับขี่ต่างๆนะครับ มาพร้อมกับกระจกที่เน้นในเรื่องของตัวหน้าจอ HUD นะครับ Heads Up Display ที่สามารถโชว์ข้อมูลการขับขี่เนี่ยผ่านบริเวณกระจกด้านหน้าได้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ของตัว GR Sport อยู่แล้วนะครับ คือเน้นเป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับตัว BSM Blind Spot Monitor นะครับ เตือนรถในมุมอับนะครับทำให้ผู้ขับขี่ผู้ใช้งานต่างๆเนี่ยมองเห็นหรือว่าทราบได้ว่ามีรถที่มาจากมุมอับซ้ายขวาของเรา และมาพร้อมกับ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert เตือนรถขณะที่เราจะถอยหลังนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า 2 ระบบนี้จะโชว์เตือนที่บริเวณกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ การทำงานก็คือเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่มุมกันชนด้านท้ายนะครับ ถือว่าให้ระบบความปลอดภัยมาครบเลยครับสำหรับตัว Corolla Altis GR Sport คันนี้ครับ ประตูด้านข้างของผู้โดยสารที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็ยังเพิ่มในเรื่องของตัวระบบ Smart Entry นะครับ คือใช้กุญแจไว้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เพียงแค่กดปุ่มเปิดปิดปลดล็อกต่างๆ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มมาเป็น 3 ที่แล้วนะครับ ฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่งด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง ซึ่งสามารถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ มาดูถังน้ำมันทั้งหมด 43 ลิตรนะครับ สามารถเติมแก๊สโซฮอล์9195 ได้นะครับ เติม E20 ได้นะครับ ก็เน้นเรื่องของความประหยัดอยู่แล้วล่ะ ด้วยตัวที่เป็นเครื่องยนต์ของระบบไฮบริดนะครับ ก็ทำให้รถเรามีประสิทธิภาพในการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ มาถึงด้านท้ายครับ เราจะเห็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบ LED Light Guiding Full เต็มระบบเลยนะครับ รวมถึงการตกแต่งด้านหลังนะครับ ที่มีการใส่ในเรื่องของตัวสเกิร์ตหลังมาให้นะครับ พร้อมการตกแต่งที่ในเรื่องของการตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับทำให้รีดในเรื่องของตัวอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ที่สำคัญเลยเน้นเรื่องของความประหยัดน้ำมันแหละช่วยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับมี 2 จุดนะครับเน้นในเรื่องของตัวความปลอดภัยนะครับรวมถึงการตกแต่งที่บริเวณกรอบป้ายทะเบียนด้านบนนะครับเป็นแบบโครเมียมส่งรับกับไฟ ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับด้านหลังโลโก้ GR Sport เน้นให้เห็นเลยนะครับว่ารถของเราเป็นทั้งไฮบริดแล้วก็มีความสปอร์ตของตัว GR Sport คันนี้นะครับไปดูด้านในกันครับว่ามีความกว้างขนาดไหนนะครับสำหรับรถยนต์ Corolla Altis นะครับห้องเก็บของเก็บสัมภาระด้านในนะครับบรรจุได้ประมาณ 450 ลิตรนะครับมีความกว้างความลึกต่างๆค่อนข้างใหญ่มากที่สำคัญเลยเราสามารถเพิ่มในเรื่องของตัวพื้นที่ เผื่อลูกค้าอยากใส่ของที่มีขนาดที่มันยาวนะครับเราสามารถพับเบาะซ้ายขวาได้แยกได้ 60-40 นะครับเพิ่มพื้นที่ในเรื่องของการใช้งานด้านหลังได้ดีเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านล่างนะครับยังเป็นที่เก็บของเครื่องมือต่างๆรวมถึงยางอะไหล่นะครับเป็นยางอะไหล่แบบชั่วคราวนะครับยาง temporary นะครับซึ่งเน้นในเรื่องของการใช้งานชั่วคราวแหละหลักๆนะครับเราก็เมื่อไหร่เกิดยางรั่วต่างๆเราสามารถเปลี่ยนใช้งานได้แล้วก็รีบมาเปลี่ยนเป็น ตัวยางปกติของเราได้นะครับ และด้วยความเป็น GR Sport ครับอย่างที่บอกด้านหลังเนี่ยเป็น double wishbone อยู่แล้วพร้อมเหล็กกันโคลงต่างๆนะครับที่สำคัญเลยตัว GR Sport คันนี้ยังเน้นในเรื่องของการปรับจูนในเรื่องของตัวโช้คอัพแล้วก็ตัวคอยล์สปริงต่างๆนะครับให้มีความ แข็งแรงมีความกระชับมีความในเรื่องของตัวมีความสปอร์ตในการขับขี่นะครับการยึดเกาะถนนต่างๆนะครับทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยระบบความปลอดภัยต่างๆถือว่าให้มาครบจัดเต็มเลยในเรื่องของตัวระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกนะครับ EBD นะครับช่วยในเรื่องของตัวการกระจายแรงเบรก BA ช่วยเสริมแรงเบรกครับระบบที่ช่วยในเรื่องของการทรงตัวต่างๆก็มีให้เต็มเลยนะครับ BSC ควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะครับ TRC ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็ยังมี HUD HAC นะครับช่วยในเรื่องของการหน่วงเบรกบนทางลาดชันได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมภายในกันว่ามีอะไรน่าสนใจ พอเข้ามาด้านในนะครับเราจะเห็นเรื่องของตัวความกว้างของห้องโดยสารที่อยู่ด้านหลังนะครับทั้ง Headroom Legroom นะครับถือว่ามีพื้นที่เหลือนะครับเพียงพอในเรื่องของการใช้งานนั่ง 3 ตำแหน่งก็มีเข็มขัดนิรภัยให้ทั้ง 3 จุดเลยมาดูเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับที่พักแขนนะครับพร้อมที่วางแก้วให้ 2 ตำแหน่งรวมถึงตัวแอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับเพิ่มความสะดวกสบายต่างๆให้กับผู้ใช้งานที่อยู่ด้านหลังดีมากยิ่งขึ้นนะครับด้านล่างยังมี USB นะครับเป็นแบบ Type C 2 ตำแหน่งให้ลูกค้าที่อยู่ด้านหลังใช้งานได้สะดวกสบายเลย เบาะปรับได้ 60-40 อย่างที่บอกนะครับลูกค้าสามารถเพิ่มในเรื่องพื้นที่การใช้สอยต่างๆเข้ามาในห้องโดยสารได้นะครับจากการพับเบาะ 60-40 ของเรานอกจากนั้นเราก็ยังสามารถนั่งได้ด้วยนะครับถือว่าให้ในเรื่องของตัวสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่อยู่ด้านหลังเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเลยครับ เข้ามาด้านในของตัวรถนะครับ ต้องบอกว่าจะเห็นเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังและหนังสังเคราะห์นะครับ ซึ่งตัดเดินด้วยด้ายสีแดง พร้อมแถบสีแดง สัญลักษณ์โลโก้ของ GR Sport ที่บริเวณหัวหมอนซ้ายขวานะครับ ถือว่าเด่นชัดมากนะครับ มาเริ่มจากตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ EPS นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีการปรับจูนมาใหม่เฉพาะตัว GR Sport โดยเฉพาะเลย หน้าจอนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอแบบใหม่ที่มีขนาดมากถึง 12.3 นิ้ว บอกในเรื่องของตัวค่าต่างๆ ในเรื่องของการใช้งานการขับขี่ต่างๆ รวมถึงเป็นหน้าจอ display ต่างๆ เรื่องของการปรับตั้งปรับแต่งในเรื่องของโหมดต่างๆ การใช้งานได้เยอะแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ขนาด 9 นิ้ว มีการปรับอัปเกรดมาใหม่ให้ Apple CarPlay แล้วก็ตัว Android Auto มีการเชื่อมต่อ Wireless ไร้สายได้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มาใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ดีเลยตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัว Air นะครับ เป็น Air แบบ Dual Zone นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาต่างๆได้ รวมถึงมีระบบ Nano X นะครับ เน้นในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสต่างๆ ให้ได้ด้วย มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวชุด Air มาใหม่นะครับ ด้านล่างจะเป็นตัว Wireless Charger ครับ สามารถปรับแล้วก็เล่นในเรื่องของการชาร์จแบตต่างๆนะครับ ได้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันเลยนะครับ ภายในเกียร์นะครับ ยังเป็นแบบเกียร์ eCVT นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ก็ขับสนุกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของตัวระบบเกียร์ มีโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EV Mode นะครับ เป็นโหมด Drive Mode ต่างๆ โหมด Sport โหมด Normal Mode นะครับ รวมถึง Eco Mode ให้ลูกค้าเลือกในเรื่องของการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย เบรกมือปรับมาเป็นในเรื่องของตัวเบรกมือไฟฟ้าแน่นอนครับ เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเบรกมือไฟฟ้าก็จะมาพร้อมกับเบรก auto brake hold นะครับ ซึ่งมาในเรื่องของตัวความง่ายความสะดวกสบายนะครับ รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างจะ safe แล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นกระจกแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ดีเลยทีเดียวในเรื่องของการมองกระจกหลังนะครับทำให้แสงรถที่มาจากด้านหลังเนี่ยไม่แสบตาเรานะครับ นี่ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงออปชันต่างๆ ที่ให้มาใน Corolla Altis ปี 2023 นะครับ คันนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูสรุปข้างหน้าอีกทีหนึ่งครับ และนี่ก็คือ Corolla ALTIS นะครับปี 2023 นะครับ อย่างที่เราได้ชมกันมาแล้วนะครับ มีการปรับในเรื่องของตัวภายนอกต่างๆ ไม่เยอะมากนะครับ แต่เน้นในเรื่องของตัวความสปอร์ต ความสวยงามให้มีมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ เติมเข้ามาให้ถือว่าจัดเต็มนะครับ ในเรื่องของตัวระบบเบรกเอยระบบช่วงล่างเอยระบบเรื่องของเตือนกันชนต่างๆ จัดมาให้จัดมาครบเลย สิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ด้านในนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งเลยนะครับ ที่ใส่มาเยอะมากนะครับ ทั้งหน้าจอใหม่นะครับ หน้าจอเครื่องเสียงใหม่นะครับ รวมถึงตัว USB ให้มาทั้งหมด 5 จุดในห้องโดยสารนะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากนะครับ รองรับในเรื่องของการใช้งานภายในห้องโดยสารเนี่ยได้เยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และเรายังมีระบบในเรื่องของตัว T-Connect นะครับที่ให้มาทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ รองรับในเรื่องของการค้นหารถนะครับ ดูข้อมูลการขับขี่ของการใช้งานของตัวรถ ดูเรื่องของประวัติการเข้าเช็คซ่อมต่างๆ รวมถึงช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ มีให้จัดเต็มใน T-Connect เลยนะครับ คันนี้เป็นไฮบริดนะครับการรับประกันในเรื่องของตัวระบบไฮบริด 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง แบตเตอรี่จะรับประกัน 10 ปี ไม่จำกัดระยะทางเหมือนกัน ตัวรถรับประกัน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลนะครับฟรีค่าแรงให้ถึง 100,000 กิโลเลยทีเดียวนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ รับประกัน 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโล ถือว่าเรื่องของการรับประกันคุณภาพของตัวรถต่างๆ ให้มาเต็มนะครับ สมกับเป็น Corolla ALTIS ที่มีความทนทาน มีการใช้งาน มีการแข่งในเรื่องของตัวสนามระดับโลกที่ได้รับความทนทานมาก ๆ เลยนะครับ ถือว่า ให้มาครบให้มาเต็มนะครับ รถรุ่นต่อไปที่เราจะพามารีวิวในรอบหน้าเป็นรถรุ่นไหนนะครับ รอติดตามรอชม ฝากเป็นกำลังใจให้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ